สวัสดีครับอยู่ที่สิบเก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหรือสองพันยี่สิบห้า นะมาดูรีโวเทดัมกันนะ พอดีบ่อบาดาลที่บ้านนั่นเอง มีอาการดินทรุดนะ อะไร นี่ครับมีอาการ น้ำเยอะเกินนะบ้านเราน้ำเยอะเกินนะ เป็นดินทราย นะนี่น้ำเยอะเกินทำให้ นี่มีหลุมนะ น้ำมันสูดเข้าไป <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นจากสาเหตุอะไรเหมือนกันนะนี่ สาเหตุ มันก็ไม่ใช่โฟโฟโลนะมันเนี่ยนี่คือสาเหตุที่ทำให้คลัตช์ไปเร็วนะในรถหนักๆ อ๋อ พอแล้ว อ๋อ มึงก็ไม่ต้องชิดเกินก็ได้เดี๋ยวรถไถดันเอง พอแล้วมึงต้องเดินหน้าไปหน่อยนึง เทเลยก็ได้เอาละ เป็นไรนี่ มันหนัก มันดินนะก็จะหนักหน่อย เทหมดเลยเดี๋ยวก็รถไถกว่านะ
ลงไหม
ลง เดินหน้าไปไหม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดินหน้าไปหน่อยดิ